สิ้นหวังไม่สิ้นคำตอบ มีทางออกและมีฉัน เป็นกำลังใจ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรามาอยู่ที่เมืองออกซ์ฟอร์ดประเทศอังกฤษนะคะ และด้านหน้าของเราคือวัดพุทธวิหารออกซ์ฟอร์ดนะคะเอ่อบรรยากาศในเมือง ดูคึกคักนะคะ เดี๋ยวสักครู่เรา ไปกราบนมัสการท่านเจ้าอาวาสดรคำหมายข้างในด้วยกันค่ะ
อยากจะเป็นนักฟุตบอลจะต้องฝึก นักเทนนิสจะต้องฝึก อยากจะเป็นนักเขียนจะต้องฝึก อยากจะเป็นนักคิดจะต้องฝึก อยากจะเป็น นักธุรกิจจะต้องฝึกฝึกทั้งหมด แต่คนเราไม่อยากจะฝึกจิตตัวเอง วัดนี้อาตมาสร้างขึ้น ปีที่อาตมาจบปริญญาเอกที่นี่นะที่มหาวิทยาลัยออกซ์ฟอร์ดนี่ เมืองออกซ์ฟอร์ดมันเป็นเมือง การศึกษาระดับสูง คนจะใจกว้างแล้วคนอยากจะรู้อยากจะเห็นอยากจะคิดอยากจะท้าทายกัน <laughs> อยากจะท้าทายกัน อืม เพราะฉะนั้นอาตมาคิดว่าที่เมืองออกซ์ฟอร์ดยังขาดเดียวก็คือการปฏิบัติธรรม อาตมา มีสายสัมพันธ์กับมหาวิทยาลัยอย่างดี แล้วก็รู้จัก ชีวิตของนักศึกษาที่นี่ความท้าทาย ความอยากจะเรียนรู้ของนักศึกษาที่นี่แล้วก็ความกดดันด้วย ของนักศึกษาที่นี่เพราะฉะนั้น <coughs> ก่อนนักศึกษาเหล่านี้นะกลับไป ประเทศตัวเองไปเป็นผู้นำถ้าเราสร้างวัดที่นี่ แล้วก็ ป้อนธรรมะนะ ตั้งแต่ เขายังเป็นนักศึกษาอยู่อาตมาคิดว่า อันนี้ เป็นงานที่เล็กๆนะในปัจจุบันแต่อาจจะเป็นงานใหญ่โตในอนาคตอาตมาไม่ได้หวังว่าเขาจะเป็นชาวพุทธ ไม่ได้บังคับให้เขาเป็นชาวพุทธ แต่ก็ สถานการณ์และก็สิ่งแวดล้อมของมหาวิทยาลัยก็คือ แต่ละอาทิตย์นะโยมจะต้องเขียน essay สองบท บทละประมาณ สองพัน คำ เพื่อจะเขียน essay แต่ละบทนะโยมต้องอ่าน ประมาณ ห้าถึงสิบ เล่มหนังสือ ห้าถึงสิบ เล่มเพราะฉะนั้นจะต้องทำงานอย่างหนัก นักศึกษาเขาก็หาทางออก ทั้งคนไทยทั้งไม่ใช่คนไทยนะนะ อาตมาเคยมีนักศึกษา ที่ศึกษาเรื่อง ดี เอ็น เอ แล้วก็เป็นชาว อาหรับมาจากดูไบ แล้วก็เป็นผิวดำเลย นะเป็นผิวดำเลยเพราะฉะนั้นเป็นคนที่ห่างจากตามประเพณีแล้วห่างจากพระพุทธศาสนามากแต่มานั่งสมาธิ หลายเดือนนะมาทุกอาทิตย์ ถ้าก่อนเขากลับเขาบอกว่า เขามีลูกชายอายุสิบสองขวบ ไปสอนให้ลูกชายเขาได้ไหม นำสมาธิไปสอนให้ลูกชายเขาได้ไหมแล้วก็สอนยังไง เป็นต้น บันทึกของเรานะมีเริ่มตั้งแต่หกขวบ
อ๋อ
<laughs> เริ่มตั้งแต่หกขวบถึงอายุเก้าสิบสอง
ค่ะ อ๋อ ถึง เก้าสิบสอง
อายุเก้าสิบสองมี <coughs> คุณยายคนหนึ่งนะอยู่ที่ที่นี่ที่เราเรียกว่าบ้านชราบ้านคนชราไปถึงที่บ้านคนชราแล้ว ต้องเก็บตัวอยู่ในห้องตัวเองอ่ะที่นี่นะเพราะไม่รู้จักกัน ครั้งแรกที่เขามาเห็นนะมาเห็นพระพุทธรูปเยอะมาเขาบอกว่าไม่กล้าดู ไม่กล้ามอง มันน่ากลัวเขาบอก <laughs> มันเยอะมากที่นี่พระพุทธรูปเราเยอะมาก แล้วก็มาจากหลายๆประเทศแล้วเขาบอกไม่กล้ามอง เดี๋ยวนี้เขามาสามสี่ครั้งแล้ว ทุกครั้งนะเพราะว่าคุณยายมาเริ่มนั่งสมาธิอายุเก้าสิบสองอาตมาก็ทำสมาธิครั้งละประมาณสี่ห้านาที สี่ห้านาทีให้ดูลมหายใจเข้าออก ความคิดอะไรเกิดขึ้นแค่รับรู้เฉยๆครั้งสุดท้ายอาตมานั่งกับเขานั่ง สิบนาที เขาบอกว่าเวลามันหมดเร็วเกินไป <laughs> แสดงว่ามันมีความคืบหน้านะแม้แต่เริ่มอายุเก้าสิบสอง
ค่ะ
นะ แล้วก็เด็กอายุหกขวบในในช่วงซัมเมอร์ของเราเนี่ยนะ เขากลับไปที่บ้าน คุณพ่อคุณแม่บอกว่าเดี๋ยวในสมาธิก็ดีขึ้น
แล้วเนื้อหา เนื้อหาในการสอน จะเป็นรูปแบบยังไงคะ
อาตมาเน้น สองหัวข้อ หัวข้อที่หนึ่งก็คือการทำสติการสร้างสติ ถ้าเราบอกว่าสตินะที่นี่ อาตมาหมายถึงสติปัฏฐาน การรู้จักและก็ครอบคลุมครอบคลุมอารมณ์ของตัวเองและก็ความคิดของตัวเอง แล้วก็ การดูแลร่างกายการดูแลเวทนาแบบนี้นะ ที่สองก็คืออาตมา จะสอนเรื่อง การพัฒนาอารมณ์ซึ่งเรียกว่า emotion development นะอาตมาจะใช้กรุณากับมุทิตาสองอันนะไม่ได้ใช้ศัพท์ว่าเมตตา นะใช้ศัพท์ว่ากรุณากับมุทิตา กรุณาก็คือเวลาเรามีปัญหาเวลาเรามีความเจ็บปวดเวลาเรามีความผิดหวังในชีวิตความกดดันในชีวิตนะ เวลาเรามองทุกข์แล้ว ทำยังไงเพื่อจะสามารถ transform นะเปลี่ยน ให้มันเป็นกรุณาให้มันเกิดกรุณา โยมมีแค่ทางเลือกสองอย่าง เวลามีความทุกข์ ที่หนึ่งก็คือ เสียใจแล้วก็โกรธนะอันนี้เป็นทาง negative negative reaction ที่สองก็คือ เราสามารถใช้สติกับ ปัญญาแล้วก็ เวลาเรามองทุกข์นะ เราเปลี่ยนทุกอันนี้ให้ให้เป็นกรุณา ถ้ากรุณานี่นะกรุณาถ้าพูดภาษาอังกฤษก็คือมัน uplifting นะมันมันมันโยกให้จิตเรา สูงขึ้น ถ้าเป็น <coughs> ความผิดหวังความโมโห ความโบนความ ความโทษคนอื่นความโทษตัวเองอย่างนี้นะมันดึงจิตเราลงเราจะต้องเอาสติมามาควบคุม ถ้าเอาสติมาควบคุม กรุณากับมุทิตามันจะ balance กัน ที่กรุณากับมุทิตา balance กันอันนี้เราเรียกว่าอุเบกขา อุเบกขามันไม่ใช่อุเบกขาแบบคนไทยบอกว่าอุเบกขาไปเลยแสดงว่าไม่สนใจเลยไม่ใช่อันนี้ <laughs> อุเบกขาแบบนั้นมันไม่ได้มาจากเมตตามันไม่ได้มาจากกรุณามุทิตา นะมันมาจากความโมโหมันไม่จากความโกรธมันมาจากความผิดหวังความสิ้นสิ้นหวัง นะแบบแบบคนไทยว่า อุเบกขาไปเลย <laughs> แล้วก็ยังไม่ได้ทำกรุณาแบบเมตตากรุณามุทิตานะเราไปเริ่มจากอุเบกขามันไม่ใช่อยู่แล้ว สติ จะต้องเป็นพื้นฐานเพราะฉะนั้นที่นี่นะอาตมาจะสอนโยมขอให้ทำสติปัฏฐานก่อน ถ้าทำสติปัฏฐานยังไม่เป็น ไปเจริญเมตตาไม่ได้ โยมแค่ไปท้องอ่ะนะแค่ไปท้อง แค่ไปท้องขอให้ โยม จะไปส่งเมตตาให้สรรพสัตว์ทั้งหลายให้เขา มีสุขภาพดีให้เขามีความสุข แต่ตัวเองยังไม่มีความสุข ยี่สิบสี่ชั่วโมงนะให้เต็มเต็มยี่สิบสี่ชั่วโมงยังไม่มีความสุข แล้วก็ส่วนมากนะคนเรา แยกความสุขกับ ความตื่นเต้นนะไม่ออก คิดว่ามันเหมือนกันมันไม่เหมือนกัน โยมไปซื้อไปซื้อรถใหม่ๆมานะอันนี้ตื่นเต้นนะตื่นเต้นมีความสุขแต่เวลา ไม่ตื่นเต้นแล้วเวลามันเก่าไปนิดหน่อยแล้วโยมจะมีความสุขไหม ความสุขกับกับความตื่นเต้น excitement กับ happiness มันไม่เหมือนกันแต่ถ้าเป็นเด็กมันจะเหมือนกัน แต่แต่ถ้าตามพรหมวิหารไม่เหมือนกัน อาตมาเพิ่งกลับมาจากเบลเกรดประเทศเซอร์เบีย เด็กปริญญาเอก biology เขามาถามทำไมจะต้อง ทำสมาธิแล้วก็มี มีประโยชน์อะไรอาตมาบอกว่า เพื่อจะให้มีความสุข ในการดื่มน้ำนะน้ำเปล่าเวลาดื่มน้ำเปล่าเขาก็เขาก็ตกใจเขาบอกว่าไม่เข้าใจ อาตมาบอกว่า ไม่ดื่มน้ำไม่ได้ทุกคนจะต้องดื่มเพราะว่าร่างกายต้องการแต่ดื่มแล้วนะ คนส่วนมากไม่รู้สึกมีความสุขอะไรเพราะว่าเฉยๆ เพราะอะไรเพราะว่า เราไม่ได้ฝึกจิต นะ เราไม่ได้ฝึกจิตไว้เพราะฉะนั้นความสุขที่ ความสุขและประโยชน์ที่ ที่น้ำเปล่านี่ให้นะเราไม่ได้แล้วมันจะต้องเพิ่มน้ำแข็งเราจะต้องเพิ่มเป๊ปซี่จะต้องเพิ่มอะไรเพื่อจะให้มันตื่นเต้น
พอพอจะมอง ออก
อาตมาบอกว่าถ้า ดื่มน้ำเปล่าแล้วนะมีความสุข ความสุขจะหาได้ทุกที่ทุกแห่ง
วันนี้เราก็ได้ธรรมะจากพระอาจารย์ที่ ไม่เคยได้ได้ฟังมาก่อน แล้วก็ได้ความรู้ แล้วก็ หวังว่าท่านผู้ชมคงจะได้ข้อคิดแล้วก็นำไปประพฤติปฏิบัติ ตามคำ สอนของพระอาจารย์ในวันนี้นะคะ ชีวิตไม่สิ้นหวังวันนี้ต้องขอลาไปก่อน พบกันใหม่ครั้งหน้านะคะ สวัสดีค่ะ
เจริญพร
ห่วงเธอ กลัวเธอหวั่นไหว กับสิ่งร้ายๆที่พบที่เจอ อยากบอกว่ามีพรุ่งนี้เสมอ